21 เครื่อง1,800เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับแพลนเค Auto Safety Capacity มาให้ และเป็นรถ Special Promotion รถคันนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ขายลดค่าดำเนินการ 50%ด้วยเชิญค่ะ ดูรถชมรถกันก่อนได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะจะเป็นรถในลำดับที่ 31 แล้วคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะ คุณลูกค้ากุญแจมีให้ 2 ดอก 2 ดอกเลยนะคะ ภายในตกแต่งมาด้วยเบาะหนังสีแดงเลยนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ท่านใดสนใจเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ค่ะ ชมต่อเลยนะคะ คันนี้ลำดับที่ 31 นะคะ กับ Toyota Corolla Cross ค่ะ 1.8 Hybrid Premium รถ 21.21 1,800 cc เกียร์ออโต้สีเทาคันนี้นะคะ คุณลูกค้ามี KA และ Auto Safety Car Plus มีด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าขาจะเป็นรถนะคะ โปรโมชั่นนะ คุณลูกค้าขา special promotion ลดค่าดำเนินการ 50%นะคะ เลขไมล์วิ่งมา 69,000 กว่ากิโลเท่านั้น ราคานี้ซื้อได้ไปต่อได้เปิดราคาอยู่ที่ 550,000 บาท
หนึ่งท่าน
ขอบพระคุณมากค่ะหนึ่งท่านที่นำเป็นผู้เปิดราคาขึ้นมาสู้ต่อ bid ต่อก็ได้550,000ลาประมูลแล้วไปต่อ bid ราคาได้2,000ราคาเปลี่ยนค่ะ552,000ราคาไปต่อ bid ได้4,000ราคาเปลี่ยน554,000ลาไปต่อต่อราคาไปราคาเปลี่ยนค่ะ60ค่ะ560,000ราคาลาประมูลสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid ราคาได้2,000ที่ลานค่ะ562,000 4,000ราคาเปลี่ยนค่ะ564,000ลาประมูลสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid ต่อราคาได้564,000 6,000ออนไลน์ค่ะ566,000แล้วไปต่อ bid ได้ 8,000 70ค่ะ570,000บาทลาประมูลแล้วไปต่อ
เปลี่ยน
bid ราคาได้2,000ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ
อะไร
57274ราคาเปลี่ยนค่ะ 574,000 6,000ราคาเปลี่ยนค่ะ78ราคาเปลี่ยนค่ะ578ลาประมูลแล้ว80ค่ะ 580 82 582ลาประมูลแล้วไปต่อ
เปลี่ยน เปลี่ยน
bid ต่อราคาได้ค่ะ582,000บาทลาประมูลสู้ต่อไปได้4,000ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ584 86 586 88 90ค่ะ590ลาประมูลแล้วไปต่อ
เปลี่ยน
bid ต่อราคาได้590 92ค่ะ592,400 ราคาเปลี่ยน594ลาประมูลแล้วไปต่อ
เปลี่ยน
bid ต่อราคาได้ค่ะ
เปลี่ยน
594 96 596ลาประมูลแล้วค่ะ8,000ราคาเปลี่ยนค่ะ 598 600,000บาทที่ลานค่ะ600,000 บาท2,000 ราคาเปลี่ยนลาประมูลค่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
602,400ราคาเปลี่ยนลาประมูลค่ะสู้ต่อ bid ราคาได้ค่ะ604,000แล้วไปต่อ bid ได้6,000ราคาเปลี่ยน8,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ608,000บาทแล้วนะ10 ราคาเปลี่ยนค่ะ610ที่ลาประมูล 2,000แล้วค่ะ612ลาประมูลแล้วไปต่อ
อะไร เปลี่ยน เปลี่ยน
bid ราคาได้ค่ะ612,000แล้วไปต่อ bid ต่อราคาได้612,000แล้วค่ะ4,000ราคาเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
614,000 6,000 8,120ค่ะ
เปลี่ยน
620ราคาเปลี่ยนลาประมูลค่ะ620,000บาทแล้วค่ะไปต่อ bid ราคาได้2,000ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ622,000แล้วสู้ต่อได้4,000ราคาเปลี่ยนค่ะ624,000 6,000ราคาตอนนี้8,000ราคาเปลี่ยนค่ะ628ราคาตอนนี้ไปต่อ bid ราคาได้สู้ได้สู้มาขยับราคาได้ค่ะ30ราคาตอนนี้ไปต่อ bid ได้ 32 34ราคาเปลี่ยนค่ะ634,000บาทลานประมูลสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid ราคาได้ค่ะ634,000บาท6,000ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ636เป็นราคาตอนนี้มากคนนี้เชิญได้ค่ะ8,000ไปต่อ638ราคาสู้ต่อยกใหม่ได้ค่ะ40ราคาตอนนี้ไปต่อ bid ต่อได้640,000แล้วค่ะไปต่อ bid เลยค่ะ642,000ราคาเปลี่ยน642ราคาไปต่อ bid ราคาได้ค่ะ642,000และ4,000ราคาเปลี่ยนสู้ต่อ bid ต่อราคาได้ค่ะ644,000 6,000 66ราคาตอนนี้สู้ต่อ bid ต่อได้ค่ะ646,000แล้วไปต่อไหมคะอีกสักนิดสักหน่อย8,000ราคาเปลี่ยนค่ะ68แล้วไปต่อไปได้50ออนไลน์ค่ะ650,000เป็นราคาตอนนี้มากคนนี้เชิญได้ค่ะ652,000ราคาวิ่งต่อเลยค่ะ692ราคาออนไลน์4,000ราคาเปลี่ยนค่ะ654,000แล้วไปต่อไหมคะไปต่อ bid ราคาได้ค่ะ654,000 6,000 656ราคาตอนนี้สู้ต่อ bid ต่อได้ค่ะ656,000ไปต่อรี bid นะ656,000ลูกของออนไลน์สู้ต่อ bid ต่อได้ค่ะ658ราคาตอนนี้ไปต่อ bid ต่อได้อีกสมัยสองไม้เรียนเชิญค่ะ660,000เป็นราคาตอนนี้มากคนนี้เชิญได้ค่ะขยับราคาได้เรียนเชิญค่ะ660,000บาทลูกของออนไลน์ไปต่อกดต่อราคาได้ค่ะ660,000 660,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
660,000นับสอง 2,000 ราคาเปลี่ยน662,000นับหนึ่ง 662,000นับสอง4,000 ราคาออนไลน์664,000นับหนึ่ง 664,000นับสองไปต่อไหมคะ6,000ราคาเปลี่ยน666,000นับหนึ่ง 666,000นับสอง8,000ไปต่อ668ราคาสู้ต่อไปได้70ราคาเปลี่ยนค่ะ 672,000 172,000นับหนึ่ง 672,000นับสองไปต่อไหมคะไปต่อ
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
bid ราคาได้สู้ได้สมัครขยับราคาได้ค่ะ672,000หมายเลข4,000ราคาเปลี่ยน674 174,000นับหนึ่ง 674,000นับสอง676 ราคาออนไลน์สู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้676,000นับหนึ่ง 676,000นับสองไปต่อรีบ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ขยับราคาได้ค่ะสู้ได้สมัครขยับราคาได้ค่ะ676,000 8,000 678แล้วก็ออนไลน์678,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
680นะคะตอนนี้สู้ต่อ bid ต่อได้680,000นับหนึ่ง 680,000นับสองไปต่อไหมคะไปต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ราคาได้สู้ได้สมัครขยับราคาได้ค่ะ2,000ราคาเปลี่ยน682 182,000นับหนึ่ง 682,000นับสองไปต่อไหมคะไปต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ราคาได้สู้ได้สมัครรีบสู้เลยนะ682,000หมายเลข30004ไปต่อไหมคะ4,000 ราคาออนไลน์สู้ต่อ
ออนไลน์
bid ค่ะ684,000นับหนึ่ง 684,000นับสองไปต่อไหมเรียนเชิญได้6,000ไปต่อ686
นับหนึ่ง นับสอง
186,000นับหนึ่ง 686,000นับสอง8,000ราคาตอนนี้688ราคาไปต่อ
นับหนึ่ง
bid ต่อได้เลย688,000นับหนึ่ง 686,000นับสองอีกสมัยกดได้เลยไม่ต้องรอแล้ว690ราคาเปลี่ยน690,000นับหนึ่ง 690,000นับสองสู้ต่อไหมสู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อราคาได้ไปต่อกดต่อได้นะ690,000หมายเลข30492สู้ต่อ bid ต่อได้ค่ะมากกว่านี้เชิญได้ค่ะไปต่อรี bid นะ690,000บาทราคาออนไลน์690,000บาท30492ค่ะ นับ
ออนไลน์
2,000ไปต่อให้ไวค่ะ692,000นับหนึ่ง 692,000นับสองสู้ได้อีกเรียนเชิญนะ692,000
นับหนึ่ง นับสอง
4,000 694,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
694,000นับสองไปต่อ
นับสอง
bid ต่อได้6,000ราคาเปลี่ยนอีก2ไม้เลข7ทวนถ้าได้กดมาค่ะ696,000นับหนึ่ง 696,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
8,000แล้วอีกสมัยหนึ่งกดได้เลยเลข7ไปเลยค่ะทวนๆกลมๆ698,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
698,000นับสองไปต่อเรียนเชิญได้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะสู้ต่อ
นับสอง
bid ต่อนะ698,000หมายเลข30792สู้ต่อ bid ต่อก็ได้ค่ะไปต่อได้กว่านั้น700,000บาทขอบคุณมากค่ะ700,000บาทนับหนึ่ง700,000 บาทนับสองไปต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อก็ได้สู้ได้สมัครขยับราคาได้ค่ะ2,000ราคาเปลี่ยน702,000นับหนึ่ง 702,000นับสองไปต่อกดต่อนะ702,000หมายเลข30264สู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อราคาได้ค่ะมากกว่านี้ชนะ4,000ไปกันต่อ704,000นับหนึ่ง 704,000นับสองสู้ต่อ bid ต่อราคาได้704,000หมายเลข30492ไปต่อรีบกว่านะคะสู้ได้
ไล่ นับหนึ่ง นับสอง
bid มาค่ะ704,000บาท30492 704,000บาทค่ะนับ3ขายค่ะ
ต่อราคาที่ออนไลน์ค่ะ 704,000 บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข 30492 30492 ประมูลได้ไปในราคา 704,000 บาทขอบคุณออนไลน์ค่ะคุณลูก